วันนั้นมีคนดูผมประมาณห้าร้อยคนจากจากมีคนดูแค่ประมาณเก้าสิบคนแปดสิบคนร้อยคนวันนั้นคืนเดียวมีคนดูห้าร้อยคน ห้าร้อยคน แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าผมเนี่ยหยิบมาพระเขาจะเป็นลังๆใช่ไหมลังละร้อยองค์หยิบมาลังหนึ่งอ่ะนะครับอันนี้หลวงพ่ออันนี้นะครับหลวงพ่อตัดวัดชัยนารุ่นนี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจพิมพ์บิดอ่าเท่ากับจำนวนมาได้เลยครับทุกคนเชื่อไหมทุกคนพิมพ์เอาสามสิบองค์ครับห้าสิบองค์ครับร้อยองค์ครับคนพิมพ์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บคนแบบแย่งกันปิดอะแย่งกันซื้ออะแย่งกันซื้อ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  คุณเชื่อไหมว่าคืนเดียวอะผมขายได้ หนึ่งจุดห้า เอ็ม พอเรา ขายคืนนั้นเลยเนี่ยเราได้ เราได้กำไรมาห้าแสน เราได้ทุนคืนล้านหนึ่งโคตรดีใจเลยทุกคนแล้วทุกคนเชื่อไหมว่าผมเหลือพระกี่องค์ผมเหลือพระประมาณสามหมื่นกว่าองค์ทุกคน แม่งคือจุดพลิกชีวิตผมเลย <coughs> จุดจุดเปลี่ยนเลยนะครับคือจุดเปลี่ยนคุณเชื่อไหมว่าจากผมเนี่ย มีเงินอยู่แค่ เก็บเล็กผสมน้อยมีเงินมาเก็บมาถึงล้านหนึ่งแล้วเอาล้านหนึ่งไปซื้อพระชุดนี้มา หลังจากขายพระชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยผมมีเงินประมาณเจ็ดล้าน มีเงิน เจ็ด เอ็ม นะครับตอนนั้นไลฟ์สดไปได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับอ่าคุณเชื่อไหมว่าพอผมไลฟ์ไปสิบเดือนเนี่ยอ่าเจ็ดเดือนผมไลฟ์เข้าเดือนที่เจ็ดเนี่ยผมมีเงินผมมีเงิน สิบ เอ็ม นะ ผมเริ่มจากสูเริ่มจากชีวิตติดลบนะเริ่มจากติดลบเลยนะครับ เริ่มจากติดลบเลย จนขายของเนี่ยมามีเงินเก็บเนี่ยใช้เวลาแค่เจ็ดเดือนเนี่ยจากเป็นหนี้เป็นสินนะกลับมามีเงินสิบล้าน อยู่ในตัวเงินเก็บอะเราก็ คือตอนนั้นอะใจเรามันชื้นแล้วทุกคือใจเรามันใจเรามันแข็งแกร่งแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเรามีทุนไงเรามีทุนแล้วเรามีแฟนคลับแล้วตอนนั้นอะขึ้นไลฟ์ทีคนดูร้อยคนคนดูร้อยคนหมดคนดูร้อยคนร้อยยี่สิบคนนะครับพอเราเข้าเดือนที่เจ็ดเรามีเงิน สิบ เอ็ม แล้วเนี่ย เราได้ทั้งประสบการณ์ ประสบการณ์ที่เรากว่าจะก้าวทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นจนมาถึงเข้าขายของเดือนที่เจ็ดเนี่ยนะครับมีเงินอยู่ สิบ เอ็ม มีคนติดตามไลฟ์สดเนี่ยเวลาขึ้นไลฟ์เนี่ยคนดูประมาณร้อยคนหนึ่งร้อยยี่สิบคนประมาณนี้นะครับร้อยคนหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับผมก็เริ่ม ขายของแบบเนี้ยทุกวันซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับซื้อมาแล้วก็ขายไปไลฟ์แบบเนี้ยไลฟ์แบบทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันจนมีเงินเก็บนะครับแล้วก็เข้าสู่ช่วงโควิดทุกคน โควิดแม่งมาโควิดมาพอดีเลยทุกคนโอ้โหผมแม่งโคตรเครียดเลยคือตอนนั้นแบบเฮ้ยแม่งกูจะทำยังไงดีวะนะครับโควิดมานะครับแล้วโอ้โหตอนนั้นโควิดมันแรงมากทุกคนมันน่ากลัวมากตอนนั้นน่ะ ผมเนี่ยชวนแฟนไป โลตัสบิ๊กซีซื้อของแม่งต้นแล้วก็เอากลับมาไว้ในบ้านเช่าแล้วก็เตรียมรับมือแล้วเฮ้ยแม่งโควิดมาสบายแล้วทีนี้แม่งสบายนะทีนี้นี่คืองานเข้าแล้วว่าจะขายยังไงของเพราะว่าเพราะว่ามันมันโควิดมันไม่มีใครใช้ตังค์เข้าใจป่ะอ่าโควิดมันไม่มีใครใช้ตังค์หรอกคือในความคิดของผมอะผมคิดว่า ในจังหวะที่แม่งวิกฤตแบบเนี้ยคงไม่มีใครใช้เงินหรอกเพราะว่า ร้านค้าปิดหมดร้านอาหารปิดหมด ร้านเหล้าร้านอะไรทุกอย่างแม่งปิดหมด